มนุษย์นะคะ วันนี้เราก็ มาแต่งต้นคริสต์มาสต้นแรกของบ้านหลังใหม่นะคะ ถ้ามีคนรู้จักป้านุชนานพอเนี่ยจะเห็นว่าป้านุชเนี่ยไม่ได้ซื้อเป็นต้นนะคะ ช่วงที่เป็นโสด ก็จะอาศัยแบบ คริสต์มาสติดกำแพงนะคะ ช่วงนี้ซื้ออะไรก็แพงนะคะ ที่เมืองนอกที่แคนาดา คราวก่อนไปร้าน craft store เหมือนร้านที่พวกขายพวกอุปกรณ์ gift shop อะไรประมาณนี้นะก็ได้ไปดูดอกไม้นะคะนี่ดอกไม้คริสต์มาสสวยมาก นี่สั่งมาจาก Amazon สั่งออนไลน์ นะคะ สั่งออนไลน์ กล่องหนึ่งเนี่ยมีตั้งเกือบ 30 ดอก แค่ 23 เหรียญ นะคะ ไปซื้อที่ร้าน ที่ไปถึงที่ดอกหนึ่งเท่าไหร่รู้ไหมคะ เกือบ 5 เหรียญ ก็บอกดีนะ เราไม่ได้ฉุดใจซื้อเพราะรู้สึกว่ามันไม่จำเป็นอะนะคะ ก็สวยก็เลย แต่ได้นี่มาที่ตรงร้านนะคะ ก็เข้าไปแล้ว ไม่ซื้อก็ไม่ได้ ถูกไหม ก็ประมาณนี้นะคะ ก็อย่างที่เห็น ปีนี้ก็ธีมขาวนะคะ วันนี้ก็ใส่ชุดขาวก็เลยดู ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าผลงานเสร็จแล้วเป็นยังไง ตอนนี้มันมืด แสงก็ไม่ค่อยมีก็หัวเหม่งหน่อยนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูนะคะว่าป้านุชจะติดต้นคริสต์มาสต้นนี้ออกมา หน้าตาเป็นเช่นไร เพื่อนๆแต่งต้นไม้หรือยัง ทางไงก็เอามาอวดกันบ้างนะคะ กดไลค์กดแชร์ตามช่องป้านุชด้วย โอเคค่ะ เดี๋ยวป้านุชขอตัวไปแกะดอกก่อน เพราะดอกเขาอยู่ในพลาสติกนะคะ แล้วก็ต้องใส่กิ๊บให้เขาแล้วถึงจะติดได้ ก็สวยอยู่ค่ะ เดี๋ยวมาดูผลงานกันนะคะ เสร็จแล้วค่ะช้อปปิ้งคริสต์มาส stuff ก็แพงมาก หมดไป100กว่าเหรียญ หมดก็หมดไป200กว่าเหรียญวันนี้นุชจรีป้านุชใช้เงินจริงๆ ตอนนี้ก็รอ ที่รักมารับนะคะ ไม่อยากเรียก Uber บรรยากาศก็ ฝนตกหมดไปเท่าไหร่เนี่ย106ก็เดี๋ยวดูนะคะว่าต้นคริสต์มาส ครั้งแรกบ้านป้านุชหลังใหม่จะหน้าตาเป็นยังไง ตอนนี้บรรยากาศหนาว หนาวมาก ก็ไม่เท่าไหร่หิมะก็ไม่เท่าไหร่ มันก็มายืนรอนะคะ วันนี้วันที่ 7 เสาร์ก็อีกตั้ง2อาทิตย์กว่าจะถึงคริสต์มาส ก็เพื่อนๆมีโปรแกรมทำอะไรกันบ้างเอ่ย แต่งบ้านกันหรือยัง ช้อปปิ้งกันหรือยัง ตอนนี้ของอะไรแพงมากป้านุชไม่กล้าซื้อเลย เดี๋ยวหลังคริสต์มาส ค่อยมาซื้อเพิ่มเติมดีกว่า เพราะกะว่าปีหน้าเราจะมีปาร์ตี้กันที่บ้าน นะคะ เราเดี๋ยวค่อยมาซื้อของตอนลดราคา ดีกว่าเยอะเลย วันนี้ก็เอาที่พอที่จะซื้อได้ อันไหนคิดว่าแพงโอเวอร์ก็ต้องไปเอายุคประหยัด นะคะ สุดท้ายเดี๋ยวเมาแล้วก็ ต้องเก็บลงอีก โอเคค่ะ เดี๋ยวมาเล่าเรื่องปราสาทให้ฟัง